ครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับ โอ้ ทำอะไรนี่ <laughs> บ่ได้มักย่อง <laughs> บ่ต้องกินดอกหญ้าพุ่นละ <laughs> โอ้ โอ้ ใจแม่นหัวจะเค็ดเนาะ ลูกชายผู้ใด <laughs> โอ้ โอ้ย ยอมเจ้าแล้ว เฮ็ดไป ขอบพระคุณนะครับ ออเดอร์หญ้านะครับ จากคุณแม่มิลินนะครับ วันนี้ให้มีมี่นะครับ ลูกชายบารมีนะครับ หญ้า 56 มัด แล้วก็ผลไม้อีกหกใบแดงนะครับ 600 คะแนนนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้กินนะครับ ยังเหลือกล้วยอีกสองนะครับ แตงโมอีกหนึ่งนะครับผม วันนี้กินแค่นี้ไปก่อนเนาะ แล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณคุณแม่มิลินนะครับผม ที่เปิดร้านให้ลูกชายทุกรอบเลยนะครับผม ขอให้คุณแม่มิลินจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม ขอบพระคุณออเดอร์หญ้าวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้รอบนี้ก็มีคุณแม่มิลินนะครับ พี่อ้อม แล้วก็คุณแม่อ้อมนะครับ แล้วคุณแม่เจเจนะครับ ปิดให้นะครับ วันนี้ คุณแม่เจเจปิดให้นะครับ ก็ให้ <coughs> หลายๆ เชือกนะครับ ให้ช้างชราด้วยนะครับผม <coughs> ครับ ครับ ขอบพระคุณคุณแม่ FC ใจดีใจบุญที่น่ารักทุกท่านนะครับผม ครับ ขอบพระคุณทุกๆ คะแนนนะครับ ทุกๆ กำลังใจนะครับ ทั้งที่แบบที่ผ่านๆ มาด้วยนะครับผมนะครับ รอบก่อนๆ ด้วยนะครับ ทุกรอบนะครับผม นะครับ ฝากร้านควาญดลด้วยนะครับ แม่ๆ นะครับ ทุกท่านนะครับ ครับ ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับผม ขอให้โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับเนาะ อยู่เนี่ย ว่าเรามีลีลาเกินนะครับผม